จนในวันหนึ่ง ต้อมกับฝ้ายตัดสินใจไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน หวังเพียงให้ใจสบายขึ้นบ้าง และบางทีอาจช่วยหนุนให้กิจการที่เงียบเหงา กลับฟื้นขึ้นมา ภายในศาลาวัด ขณะทั้งสองกำลังก้มกราบพระอยู่นั้น จู่ๆก็มีชายชราผู้หนึ่ง เดินเข้ามานั่งลงใกล้ๆ น้ำเสียงนิ่งเย็นดังขึ้นแผ่วชัด เอากุมารทองไปเลี้ยงไหมล่ะ รับรองว่าไม่เกินหนึ่งปี รวยแน่นอน จะไม่เงียบเหงาแบบนี้อีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนรู้เท่าทันปัญหาทุกอย่าง ของต้อมกับฝ้าย ทั้งคู่ชะงัก ก้มหน้ามองพื้น ก่อนค่อยๆหันมาสบตากันอย่างลังเล แล้วถามกลับด้วยเสียงเบาๆ ถ้าเลี้ยง เราต้องจ่ายอะไรบ้าง แล้วต้องดูแลอย่างไร ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ชายชราคนนั้น เอ่ยตอบด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยพลัง ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ขอเพียงทำตามเงื่อนไขของการบูชา จากนั้นเขาจึงบอกขั้นตอนและเงื่อนไขทั้งหมด อย่างชัดถ้อยชัดคำ ต้อมกับฝ้ายเงียบฟังด้วยหัวใจสั่นไหว ปนตื่นเต้น ก่อนจะพยักหน้ารับข้อเสนอในที่สุด พวกเขาเลือกเดินบนเส้นทางนี้ ด้วยความเต็มใจ และด้วยความหวังว่า กุมารทองจะเป็นคำตอบ ที่จะพลิกชะตาชีวิตให้ดีขึ้น